กราบสวัสดีค่ะแม่ค่ะ <laughs> โอ้โห กลับมาแล้วค่ะ กลับมาแล้วค่ะกับคลิปยาวของเรานะคะ ผอ.ไม่ได้นั่งอัดคลิปมาก็สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ด้วยความที่แบบว่า โอ้ เหนื่อยแล้วก็แบบไม่มีแรงนะ <laughs> มีอะไรให้ทำเยอะมากนะแม่แม่จ๋า วันนี้ก็เลยมานั่งอัดนะคะ เล่าแบบนะ ประเด็นสำคัญสำคัญอะไรบ้างที่เกิดขึ้นในรอบอาทิตย์นี้นะคะแม่ค่ะ แน่นอนค่ะว่าประเด็นที่ไม่พูดถึงเลยเนี่ยก็ไม่ได้ก็คือประเด็นของคลิปนะคะ บอกเลยว่าการที่เอาคลิปออกมาเปิดเผยต่อสาธารณชนครั้งนี้ เอ่อ ก็เขาก็คงจะอยากเรียกคะแนนความเชื่อมั่นนะคะ แต่ทัวร์หันหัวกลับค่ะแม่ค่ะ <laughs> เมื่อวานนี้ทัวร์หันหัวกลับแบบอือหือฉ่ำมากนะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยต้องบอกว่า เออมีนะคะพี่เลี้ยงนะคะ หรือคนใช้เนี่ยของฝั่งแม่ของลูกนะคะ เมื่อเมื่อวันก่อนเนาะ เอ่อ ได้ออกมาปล่อยคลิปนะคะ เป็นคลิปหน้าบ้านนะคะ ตอนที่ เอ่อ ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยได้ไปรับนะคะ เด็กๆนะคะ ไปทานข้าว ไปเป่าเค้กอะไรกันนะคะ ที่เราเห็นตามท้องเรื่องเลย แล้วก็กลับบ้านมาไปส่งลูกตื่นเช้ามาก็โอ้นะคะ ผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าอะไรเนี่ย ทำไมเอาคลิปนี้มาลงโน่นนี่นั่น ต้องบอกว่าตอนที่เอาคลิปนี้ลงเนี่ย ตอนแรกโอ้โห ผู้ใหญ่บ้านโดนด่าฉ่ำมาก แม่เอ้ยฉ่ำแบบฉ่ำนะคะ จากฝั่งสาวหมอลำนะ โดน เอฟ ซี แบบด่า แล้วก็มี เอฟ ซี หลายๆคนก็เอ่อเข้าไปติเหมือนกันว่าเอาคลิปส่วนตัวแบบนี้มาออกได้อย่างไร มันไม่สมควร เป็นการที่ไม่มีมารยาททางสังคมอย่างยิ่งนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าก็ไม่มีมารยาททางสังคมจริงๆนะคะ <laughs> เนาะ แต่ก็ไม่แปลกใจค่ะ เพราะว่าส่วนมากก็ไม่มีการศึกษาอยู่แล้วเนาะ เออ ก็นะ เข้าใจได้นะคะ ก็วันวันแรกที่ปล่อยคลิปออกมา ก็ ก็ดูเหมือนเขาจะได้คะแนนความเห็นใจ เขาคิดไปเองเนาะ เขาคิดไปเอง <laughs> แต่ แต่ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ แม่เจ้า เมื่อวานหรือเมื่อวานวาน เออ เมื่อวานวาน <laughs> นะคะ ทางผู้ใหญ่บ้านนะคะ ก็ได้ออกมาไลฟ์สดฟาด ฟาดเลยจ้ะ ฟาดเลยนะคะ ว่าแบบ โอ้โห เล่าทุกประเด็นปึ๊บปึ๊บปึ๊บมานะคะ อย่างเช่นว่า เออ การที่เอาคลิปมาออกแบบนี้เป็นการที่แบบว่าแบบ เอ่อสร้างเครดิตที่เขาเรียกว่า ไม่ฉลาด นะคะไม่ฉลาดแล้วก็แถมยัง ยังดูพยายามนะคะ แล้วก็ โดนทัวร์ลงเนี่ยก็อย่ามาโทษ ผู้ใหญ่บ้านนะ เพราะพวกเธอปึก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 นะคะปึกร้อยชั้นกันเอง <laughs> ฉายาปึกร้อยชั้นนี่ต้องโอ้โหผู้ผู้ใหญ่บ้านก็เข้าใจตั้งให้เนาะ ปึกร้อยชั้นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือ ก็ หลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านได้ออกมานะคะทำการไลฟ์สดเนี่ย ต้องบอกว่ารถทัวร์นี่หันหัวกลับแบบกลับแบบอือหือฉ่ำกว่าเดิมอีกแม่เอ๋ย นะคะเพราะว่าทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยได้ประกาศนะคะหรือได้ เล่าให้ฟังว่า เหตุผลที่พวกคุณเนี่ยออกมาทำคลิปหรือไม่ใช่ออกมาทำคลิปออกมาโพสต์คลิปตรงนี้ ก็ต้องเป็นคำสั่งของเจ้านายนะคะเพราะว่าเจ้านายสามารถเข้าถึง กล้องวิดีโอได้เพียงผู้เดียวเท่านั้นเนาะ แล้วก็ เอ่อ ออกมาเล่าถึงนะคะสาเหตุ ว่าเอ้ยอะไรทำไมถึงมีเลสไนอะไรถึงต้องโพสต์คลิปนี้เอ่อ ทางผู้ใหญ่บ้านเองก็เลยออกมาเปิดเผยนะคะเลยว่า แม่เจ้า เอ่อทางผู้ใหญ่บ้านเองเนี่ยก็คือถูกบล็อก นะคะถูกบล็อกจาก พี่เลี้ยงนะคะถูกบล็อกจากป้าแล้วก็ คนเป็นแม่เนี่ย ไม่บล็อกแต่อ่านแล้วไม่ตอบ นะแม่แม่นะอ่านแล้วไม่ตอบ คุณแปลว่าอะไรเหรอ เขาถามว่าเขาแบบเออจะไปรับลูกมากินข้าวได้ไหมโน่นนี่นั่นอ่านแล้วไม่ตอบ ซึ่ง ความหมาย ความหมายก็คือก็คงไม่อยากให้เขาไปรับลูกนะคะ เพราะถ้าคนที่เขาไม่มีปัญหาคนที่เขาเป็นปุถุชนคนที่เขาเป็นแบบ คนที่ คิดได้ คนที่มีจิตสำนึก แม่ที่มีจิตสำนึกเนี่ย ก็ย่อมจะตอบข้อความอยู่แล้วว่าอ๋อ เข้าไปรับได้เลย เดี๋ยวจะ เอ่อโทรบอกพี่เลี้ยงให้เตรียมอะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่เป็นอย่างนั้น นะคนเป็นแม่เลือกที่จะไม่ตอบเงียบ เอ่อก็ถ้าจะให้ผอ.มองก็คือ วุฒิภาวะความเป็นแม่ต่ำมาก ต่ำมากต่ำสุดๆต่ำแบบ คนพ่อคนแม่ต่ำอ่ะ เออ คือแบบ คนเรามันทะเลาะกันมันอยากจะเอาชนะกันน่ะ ก็ต้องเอาชนะด้วยวิธีอื่น นะคะ อย่าดึง เด็กเข้าไปเกี่ยว เนาะเด็กก็คือเด็กเด็กเขา นะคะ ต้องได้เจอทั้งพ่อและแม่ต้องได้อยู่ด้วยทั้งพ่อและแม่ จะมากีดกันแบบนี้มันมัน มันดูเป็นพฤติกรรมของคนขี้แพ้ของคน ไม่มีทางสู้ ของคนไม่มีวุฒิภาวะ มากเกินไป นะคะ เอาเด็กมาโน่นนี่นั่นเป็นข้อต่อรองซึ่ง บอกเลยว่า คือคนเป็นแม่นี่ไม่ไม่ไม่ นอกจากไม่มีวุฒิภาวะแล้วก็คือเป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบด้วย เกี่ยวกับลูกนะ อาจจะอาจจะรับผิดชอบเรื่องอื่นแต่ไม่ใช่เรื่องลูก อืม วันว่างก็แทนที่จะอยู่กับลูกมุ่งมิมินูนไม่อยู่ วิ่งไปหาแต่ผู้ชาย เพราะฉะนั้นสำหรับเธอสำหรับคุณแม่ก็คือ ผู้ชายนะคะก็คือ นะ number one ลูกก็ให้คนเลี้ยงก็ได้แต่ถ้าวันไหนลูกไปอยู่กับพ่อ ก็จะคิดถึงลูกเยอะหน่อย ก็ ก็ไม่แปลกใจนะว่าทำไมโดนสังคมสาป ว่าทำไมโดนคนด่า บางครั้งเนี่ย เราก็ต้อง หันกลับมานะหันกลับมามองตัวเองเช่นกันว่า ทำไมคนเขาถึงด่าทำไมคนเขาถึงสาป ทำไมคนเขาถึงเกลียด มันเกิดมาจาก พฤติกรรมที่ไม่น่ารักของเราไหมหรือว่ามันเกิดมาจากอะไร คือคนคนหนึ่งที่ที่ใครแบบเกลียดมานานขนาดเนี้ยมันต้องมีสาเหตุมันต้องมีเหตุผลนะมันไม่ใช่ว่าแบบนั่งอยู่เฉยๆแล้วมันจะเกลียดอะไรอย่างเงี้ยเออ เพราะฉะนั้นก็ รู้สึกว่า เอ่อคนเป็นแม่ก็นะวุฒิภาวะค่อนข้างต่ำมาก แล้วก็ เอาแบบความแค้นน่ะ เอาความแค้นมา นำพา นำพาให้แบบ ทำอะไร คือเหมือนฉันทำอะไรก็ได้ขอให้ฉันชนะมันน่ะ ฟีลประมาณเนี้ย มันเลยรู้สึกว่าแบบ มันมันไม่โอเคเนาะมันรู้สึกแบบ มันมันมัน คุณจะสู้ทำไม ลูกก็คือลูกคุณไม่ต้องต่อสู้เรื่องลูกหรอก ทำให้ลูกมีความสุขที่สุดมากกว่าทำให้ลูกจดจำว่าช่วงเด็กอยู่กับพ่อกับแม่มันมีความสุขยังไง ให้ลูกมีมีภาพจดจำที่ดีแบบนี้มากกว่า ดีกว่าไปนั่งกีดกันเพราะว่าโตขึ้นเขาก็จะรู้อยู่ดีว่ามึงกีดกัน โตขึ้นเด็ก เขาก็จะตัดสินใจเองอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องพยายามหรอกไม่ต้องพยายาม นะคะ เออ จะจะจะตีกันเรื่องไหนก็ตีไปอะแต่ถ้าตีกันเรื่องลูกอะอย่าตี เพราะ คนที่ได้รับผลกระทบเยอะที่สุดก็คือลูกนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ลดทิฐิลงบ้างเรื่องลูกอะ่ะ เพราะยังไงพ่อเขาก็คือพ่อ คนอื่นที่จะมาเลี้ยงก็คือคนอื่น ความสัมพันธ์มันก็ไม่เหมือนพ่อเพราะว่าพ่อเขายังไม่ตุยนะคะพ่อเขายังอยู่ อันนี้ก็ฝากให้คิดเนาะ อีสมองไหลอีปึก